สวัสดีครับพี่รองท่านผู้ชมนะครับมื่อนี้พอเหงกันสิพาพี่รองท่านผู้ชมนะครับมาตามโค้งสุดท้ายของแม่เอฟซีนครพนมนะครับโค้งสุดท้ายของเพื่อนนี่เพิ่นนไ้บอลสองคู่ล่างสองคู่ท่อนั่นนะครับวิ่งตัวเดียวโดดโดดทนทนนะครับซึ่งเพื่อนจะให้อ่าเป็นตัวใรเดียวขอเปติดตามชมน่วกันนะครับนี่เป็น้อมูลอ่าคลิปแรกนะครับคลิปต้นที่เพิ่นนไ้ไว้นะครับ มาที่นี่เป่นดีฟันให้นะครับบนสองคู่ล่างสองคู่เท่านั้นนะครับวิ่งตัวเดียวโทนโทนจะเป็นตัวแรเดียวเข้าไปติดตามมารับชมน้ำกันเลยครับไปเลยครับผมเลยแต่ว่าแม่เน้นหายใจพกหนึ่งกับหกแปดกนมันเป็นวิ่งลูดเริ่มเป็นลักซิตพกอ่ามันจีบ มันทีคล้ายๆกับของเก่านะแม่เนาะแต่ว่าเป็นคำยืนยันท่สุดท้ายนะครับเน้นย่ำค่ะเน้นย่ำไอ้ครับเดี๋ยวผมมันขอทวัดด้ครับแม่ครับบ้างค่ะค่ะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายของเอฟซีละครพนมนะครับโค้งสุดท้ายค่ะบนเดินวิ่งคือเจ็บนะแม่เนาะค่ะ จะมีศูนย์เจ็ดกับสองเจ็ดมีอยู่สองคู่เลขหลักร้อยจะมีเจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้าครับแต่ว่าคุณเนี่ยคุนจับเนี่ยคุณจิจับซีเด้อพี่น้องเด้อพี่จิจับห้าเจ็ดสองห้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ด้าแล้วก็สองศูนย์เจ็ดครับก็น้ำหนักทอกันเนาะแม่เนาะเลขสามตัว ทุกครั้งน้ำหนักทอกันส่วนล่างนะครับล่างสองตัวสองตัวล่างเด่นวิ่งคือหกจับคู่มีอยู่สองคู่คือหกหนึ่งกับหกแปดถูกต้องไหครับแม่ครับถูกต้องค่ะครับผมอ่ามันใจล่างหรือบ,บทหลายครับแม่ครับ แม่ว่าหมัดใจทั้งสองเลยงวดนี้มันใจทั้งบนทั้งล่างอหมัดไก่ทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้จะได้เฮเลยเป็นบ่แม่ค่ะได็กแต่ก็ให้โชคๆมันมาเซปีใหม่แล้วครับมีเงินมีเงินไปเที่ยวปีใหม่แล้วแม่เนาะเที่ยวปีใหม่เนาะครับผมกับพราะวานายโยเห็นเอฟซีโชคดีเซตปีใหม่เด้อผมว่าเพราะว่า เพราะว่าเพิ่นก็ตั้งหัวตั้งตาล้อเพิ่นก็บถึงกำลังใจให้เพิ่นก็ติดตามอยู่ตลอดนะครับเนี่ยผมก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นโชคดีใส่ปีไม่คักๆากเลยเด้อเอฟซีดีผมว่าเอาทั้งหมดเต้นรังย่างกีไล่กันเอาย่างกีไล่บาโซวาสิบบัวไม้ือกับม้าลังสิเนาะแม่เนาะเพราะว่ากับคนที่ได้เออ่สลากกินแบียงใบได้รัตตอรี่ว้ก็สิได้โชคดีไปนน้ำกันพร้อมค่ะครับำว่าสามตัวว่าสั้นคัน ขันสารตัวก็เขาเลขท้ายแล้ววันที่หนึ่งก็หายเป็นเลขหน้าเลขหลังไปเนาะแม่เนาะเพราะได้ค่าน้มันค่ะแม่มันมันมันมีหลายอย่างอยู่ดอกค่ะนะใครอยากให้โชคดีค่ะครับเอาขอบคุณคุณแม่หลายๆดนะครับเด้อครับผมค่ะค่ะครับผมบ๊อบบบกวนคุณแม่นะครับค่ะค่ะครับบ๊อบบ๊อบบค่ะ นะครับแนวทางของคุณแม่เอฟซีนครพนมนะครับงวดนี้ก็ตามที่พี่น้องได้ยินได้ฟังนะครับเพิ่นว่าให้ไลา์นะครับบนสองคู่ล่างสองคู่นะครับจัดให้นะครับบนสองคู่ล่างสองคู่นะครับแม่เอฟซีนครพนมเพิ่จัดมาให้อะปรับกล่องกอนนะครับ เดี๋ยวผมสิโช่วยพี่น้องท่านผู้ชมเบิงะะ่งหน้ครับแคปหน้าจอนะครับเด้อเดี๋ยวผมสี่ช่วยพี่น้องเบิ่งนะครับขึ้นหน้าจอยพี่น้องเบิ่งแต่แคปเอาเลยครับรือว่าแต่โจดเอานะครับผมก็บ่อยากโช์โดนปันใดน,นะครับแคปเอาะะเด้ครับเด้อจะได้เร็วๆนะครับนี่นะครับเป็นแนวทางของแม่เอฟซีนครพนมเต็มๆนะครับบนมีสองคู่นะครับ,บมีศูนย์เจ็ด กับเจ็ดสองนะครับบนโค้งสุดท้ายนะครับเดอ้อพี่น้องท่านผู้ชมอยา่าอย่าสับสนนะครับอันนี้โค้งสุดท้ายคลิปสุดท้ายแล้วนะครับของงวดวันที่สิบหกนะครับอาผมลืมเขียนวันที่นะครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเขียนวันที่สกักกอนนะครับ เจ้าหน้าที่ให้สกดนะครับเนาะต้องขอโทษขอไปัพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเกียวกันนึงกับเรือนหนึ่งตอนนี้นะครับนี่นะครับวันทสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมีตัวนี้นะครับสามตัวนี้พ้นจับให้ห้าเจ็ดสองห้าศูนย์เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดนะครับแสดงว่าเพ่นเน้นที่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะตามแทยตา ของพอเฮงที่เบิงซี่นะครับส่วนล่างนะครับล่างเพื่นกระไฮฮกนะครับฮกอยู่หลักสิบพื่กันนะครับคล้ายๆกับของอาจารย์ท่านอื่นพื่กันนะครับฮกอยู่หลักสิบมีหกหนึ่งกับหกแปดเท่านั้นนะครับมีหกหนึ่งกับหกแปดบปเปลืองนะครับบ่เปลืองบบเด้ลงทุนหลพี่น้องกับช้วิจ,จะะารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเพราะว่า แอบยินกับเปิดแค่เพียงซื้อนำเสนอนะครับเอาแนวทางของเพื่อนใหม่พี่น้องได้เบื้องในการเลือกซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับพี่น้องใส่วิจ,จารณญาณในการรับชมนะครับสิชมเป็นสถิติไว้ก้อนก็นได้นะครับเบื้องใ้เป็นสถิติหรือว่าจะเฝ้าไปลงทุนนะครับเบื้องว้เป็นสถิติเบื้องใบเป็นแนวทางซื้อๆก็ได้นะครับอันนี้เป็นการนําเสนอนะครับ แนวทางสูตรคำนวณของคุณแม่เอฟซีนครพนมนะครับสำหรับงวดนี้ให้พี่น้องย่ดีไม่แหงนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้เบิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับบางท่านก็อดสิบทันนะครับแคบเอาให้สุกโสมมันมันกับแนวทางของเพิ่นนะครับเพิ่นกาบไดเรียกร้องต้องการอีหังนะครับเพิ่นเพียงแค่อยากนำเสนอให้เบิ้ง นะครับเพื่อนอยากให้เบิ้งให้ชมว่าแนวทางของเพิ่นในการคำนวณของเพิ่นมันป็นยังไงน,นะครับเพื่อนบ่ได้เรียกร้องนะครับเพียงแค่อยากนำเสนอให้พี่น้องในเบิ้งนะครับบ่มี่ายั่งนะครับเพื่อให้มาซื่อๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เขามาติดตามรัาชมกาบการข้อเมต์นในสุภาพด้ครับเด้อนะครับอาจารย์ทุกอาจารย์นะครับท่านให้มาท่านไม่ เราไม่เรียกร้องนะครับบ่เรียกค่าเรียกราคายั้นะครับเพิ่นแบงปั่นมาเพื่อให้พี่น้องได้ชมไปเปลี่ยนแนวทางนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนจรงยู่ดีไม่แห้งสุกๆมันๆน,น,น้ำกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกุดลกช้างตะขอช้างมงคนนางกวกหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาโชคลาภการเงินการงานการขาการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิด,ผดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง,ทาง,ทาง